เป็นโรคซึมเศร้าทำประกันสุขภาพได้ไหม อันนี้เป็นตัวอย่างเคสของเคสของ Nuay ThaiLife เองค่ะ มีลูกค้า ท่านหนึ่งเนาะ ท่านก็อยากจะทำประกันสุขภาพ ทีเนี้ยตรวจสอบจากประวัติในโรงพยาบาลแล้ว ปรากฏว่าเริ่มเป็นโรคซึมเศร้า รักษามาได้ก็ประมาณหนึ่งปี อยากจะขอทำประกันสุขภาพ และก็ส่งเรื่องเข้าไปที่สำนักงานใหญ่นะคะ ในแผนประกันสุขภาพเนี่ยก็จะมีแผนสัญญาหลักก็คือสัญญาชีวิตด้วยนะคะ ที่เป็นสัญญาเงินออม จากการตรวจสอบพิจารณา ปรากฏว่าทำประกันสุขภาพไม่ได้รับการอนุมัติก็คือไม่ผ่านนั่นเองนะคะ แต่บริษัท ก็ยินดีที่จะรับตัวสัญญาหลักเป็นเงินออมนะคะ ให้ความคุ้มครอง ยินดีที่จะรับความคุ้มครองชีวิตให้ แต่ไม่รับประกันสุขภาพให้ค่ะ
Nuay ThaiLife ได้โทรไปถามเจ้าหน้าที่ส่วนรับประกันว่าเพราะเหตุใดถึงไม่รับประกันโรคนี้ เจ้าหน้าที่ตอบว่าโรคนี้มีความเสี่ยงที่จะทำร้ายร่างกายตัวเองให้เกิดการบาดเจ็บได้ค่ะ จึงจำเป็นต้องยกเว้นการรับประกันโรคนี้ ซึ่งบางครั้งอาจจะมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เพราะฉะนั้น หากเป็นโรคซึมเศร้าก็คือทำประกันสุขภาพไม่ได้นะคะ การทำประกันสุขภาพเราต้องทำตั้งแต่ที่สุขภาพยังแข็งแรงนะคะ แล้วเราจะได้เบี้ยปกตินะคะ ไม่ว่าโรคใดๆ ถ้าเป็นมาแล้วเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มเบี้ย หรืออารับประกันแบบมีเงื่อนไข หรือไม่รับประกันเลยก็ได้ค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ประกันสั่งได้by Nuay ThaiLife ตัวจริงไม่ทิ้งกัน พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ